TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ทีมนักตบลูกยางสาวไทย ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยต้องผิดหวัง คว้าแชมป์อาเซียนกรังด์ปรีซ์ 2022 ที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาได้สำเร็จ ชนิดที่ไร้พ่ายและไม่เสียเซตแม้แต่เซตเดียว หลังเอาชนะเวียดนามได้อีก 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-19 25-17 และ 26-24 และสำหรับรายการต่อไปของทีมนักตบลูกยางสาวไทย จะเป็นการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นี้ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ซึ่งจะลงสนามแมตช์แรกพบกับตุรกี ในวันเสาร์ที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2565 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และสำหรับคลิปนี้ให้ก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่ได้รับชมแมตช์นี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เห็นชัดว่าเราอยู่คนละระดับกับพวกเขา เราต้องจำและเอาไปแก้ไข และมันก็คงอีกนานกว่าที่เราจะชนะทีมไทยได้ เราก้าวไปข้างหน้า1ก้าวแต่พวกเขาก้าวไปข้างหน้า 10-20 ก้าว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้เลิกคิดไปก่อนได้เลยว่าจะชนะทีมไทย มันยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์อีกนะ แต่ถึงอย่างไรฉันก็พอใจกับผลงานของพวกคุณนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรอมาหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเวียดนามจะชนะไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราต้องยอมรับว่าวันนี้ทีมไทยเล่นได้ดีที่สุด และเวียดนามก็มีข้อผิดพลาดมากเกินไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นได้ชัดว่าทีมของเรายังมีความกลัว ยังคิดว่าจะต้องแพ้ทีมไทยอยู่ตลอด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่าทีมไทยเองก็เริ่มกลัวทีมเวียดนามขึ้นทีละน้อยแล้วนะ ถ้าเราได้แข่งกับเขาบ่อยขึ้น เราจะชนะเขาได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ให้มันได้อย่างนี้สิ แพ้ไทยตลอดไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากนี้เวียดนามยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำ หากอยากชนะทีมไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เซตที่ 3 ทีมไทยเล่นไม่ค่อยดี แต่เวียดนามก็ทำพลาดเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ วันนี้เราพลาดเยอะมาก น่าเสียดายจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลูกสุดท้ายพิสูจน์แล้วว่าทีมไทยแกร่งกว่าเรามาก และมันก็ได้ทำลายความมั่นใจของทีมเวียดนามไปหมดเลยด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เซตที่ 3 ทีมของเราทำได้ดีนะ หวังว่าพวกเราจะปรับปรุงและพัฒนาขึ้น เราจะชนะทีมไทยได้แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เจอกระดูกของจริงไปไม่ถูกเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณเจอทีมที่แข็งแกร่งถึงจะไม่ชนะ แต่สาวๆก็ทำเต็มที่แล้ว ยังแอบเสียดายเซตที่ 3 อยู่นิดหน่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยอมรับความจริงกันได้แล้ว อีก 20 ปีจากนี้ไป เราก็อาจจะยังเอาชนะพวกเขาไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมไทยอยู่คนละระดับกับเวียดนาม ทีมของเราทำงานหนักมากแล้ว แทนที่จะโทษกัน เราควรให้กำลังใจนักกีฬามากกว่านะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ เอาจริงๆเลยนะ ผมคิดว่าพวกเราอย่าไปจับผิดหรือโทษสาวๆของเราเลย เราต้องยอมรับว่าทีมไทยอยู่คนละระดับกับพวกเรา ผมมั่นใจว่าถ้าเราทุ่มทุนพัฒนาทีมให้มากกว่านี้ ทีมของเราจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ